คลิปนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปรงถ่านนะครับ อันนี้เป็นการจำลองเพราะว่าตัวนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นเมื่อเราเปิด body เสร็จนะครับ ใช้คลิปหนีบกระดาษครับ ดัดให้งอแบบนี้ เกี่ยวขึ้นไปวางไว้ตรงหัวน็อตนะครับ ไม่แนะนำให้ถอดทั้งชุดนี้ออกมานะครับ หนึ่ง เสียเวลา สอง ถ้าองศาหรือมุมต่างๆเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหน้าสัมผัสแปรงถ่านด้านล่างที่จี้กับทุ่นมอเตอร์เนี่ยมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ เกี่ยวแปรงถ่านออกมา ถอดหางปลาออกครับ เรียบร้อย อันนี้สมมุติว่าเป็นตัวเก่านะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ตัวใหม่เข้าไป ให้ใช้ไขควงนะครับ ไขควงครับ ถ่างตรงปลายนิดนึงไม่ต้องแหย่เข้าไปให้สุดนะครับ ถ่างตรงปลายมันนิดนึง เพื่อให้มันเข้าได้ง่ายนะครับ นิดเดียวครับ ถ้าเราไปถ่างทั้งแนวเนี่ย มันจะหลวมไปครับ จากนั้นก็ประกอบหางปลาเข้า ดันเบาๆนะครับ ไม่ต้องดัน เห็นไหมครับ เขาจะเข้าง่าย แค่นี้ถือว่าโอเคแล้ว ประกอบแปรงถ่านคืน ก่อนที่จะประกอบแปรงถ่านคืนนะครับ แนะนำล้างทุ่นมอเตอร์ทุกครั้ง ใช้ cotton bud กับน้ำยาล้าง Electric Cleaner ครับ ฉีดไปที่ cotton bud นะครับ แล้วก็เข้าไปทำการล้างทุ่นมอเตอร์ จากนั้นถ้าตรงนี้สะอาดแล้ว เราจะต้องหมุนทุ่นมอเตอร์ก็ใช้ cotton bud หมุนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ เบาๆ ทุ่นมอเตอร์ก็จะหมุนแล้วนะครับ ล้างจนทุ่นมอเตอร์สะอาดนะครับ จากนั้นก็ใช้ cotton bud แห้งเช็ดทำความสะอาด ไม่แนะนำให้ถอดทุ่นมอเตอร์ออกมาทั้งยวงนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบคืนจะมีปัญหา พอล้างเสร็จเราก็ประกอบแปรงถ่านคืนครับ ประกอบแปรงถ่านคืน ตอนใส่เราก็จัดเรียงสายไฟให้ดีครับ ระวังเขาจะไปเกี่ยวกับขาสปริงตัวกดนะครับ จัดเรียงให้ดีครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยก็เกี่ยวขาสปริงกลับลงมา ตรวจสอบว่าขาสปริงเนี่ยลงไปอยู่ในร่องจุดนี้ดีหรือยัง ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบคืน ใช้งานได้ปกติครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ